มันจะปล่อยวางในตัวถ้าหากเราหายใจเข้าแนบด้วยสติหายใจออกแนบด้วยสติบางทีวิตกวิจารณ์ก็เกิดขึ้นในอดีตในอนาคต สักพักหนึ่งมันดับลงปีติสุขเกิดเอกคตาเกิดความว่างๆความเฉยๆมันก็เกิดขึ้นมันก็จะเวียนอยู่อย่างนี้เลย บางทีความคิดดีผุดขึ้นมาก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้าความคิดดีผุดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอีกอย่างหนึ่งวิธีบางทีนี่ปีติ ทรงอยู่ อ่า คิดดีปรุงดีไปบางทีก็เกิดปีติเกิดอะไรขึ้นมาก่อนพอคิดดีปรุงดีปั๊บมันเริ่มพลิกมันพอมันพลิกวิตก นี่มันไม่เที่ยงวิตกวิจารณ์ก็ไม่เที่ยงปีติก็ไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยง ความเฉยๆนี่ก็ไม่เที่ยงเหมือนกันเราก็เห็นในความไม่เที่ยงของพวกนี้เวียนสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ เนาะเวียนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละเพียงแต่ เราจะตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง ส่วนความไม่เที่ยงในเรื่องของฌานมันก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอด ฌานหนึ่งสองสามสี่มันก็จะเวียนของมันอยู่อย่างนี้เพียงแต่เราอย่าไปยึดอย่าไปอยากได้สุขอยากได้ปีติอยู่ตลอดปีติมันเกิดขึ้นเราก็เห็นอยู่ ซึ่งอาการปีติก็มีหลายอย่างเลยตัวโยกตัวคอนตัวเบา ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวบวมขึ้นตัวยืดตัวอะไรพวกนี้เนี่ยความร้อนความเย็นความอะไรพวกนี้เป็นอาการของปีติ เหมือนมีอะไรวิ่งอย่างนี้ตัวอย่างนี้เป็นอาการของปีติตัวชาๆปากบวมๆ เหมือนมีอะไรมาไต่ยบเยียบยบเยียบยบเยียบนี่คืออาการของปีติทั้งนั้นเนี่ย เราก็เห็นมันอยู่ส่วนมากมันจะมีอาการของปีติ เกิดขึ้นค่อนข้างจะตลอด การภาวนาเนี่ยดูลมนี่ทุกข์ ส่วนมากจะมีแต่ทุกข์สุขนี่น้อยมากเลยสุข แทบจะไม่มีเลยช่วงดูลมสัพพยุตขึ้นมาเนี่ยโอ้โหไม่รู้อะไรมั่งเลย นาทีเดียวก็ไม่อยากเกิดนะถ้าจะพูดถึง นี่ท่านถึงเบื่อหน่ายในการเกิดเห็นโทษเห็นภัยในมโนกรรมเรื่องของความคิด ความคิดตัวเองไม่พอรับอารมณ์คนอื่นด้วยอารมณ์ตัวเองส่วนหนึ่ง อารมณ์ที่ฟุ้งออกมาจากความคิดปรุงแต่งของคนที่อยู่ร่วมกันนี้อีกส่วนหนึ่งมันจะรับอารมณ์คนบัดนี้ ช่วงที่เริ่มสัพพยุตขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าอธิจิตอธิศีลเริ่มมีกำลังคือศีลในมันจะตรวจสอบ ตรวจสอบศีลนอกศีลนอกกลับมาตรวจสอบศีลในมันจะอบรมซึ่งกันและกันอยู่